หลวงพ่อเคยพูดไว้อยู่เสมอว่าขนาดบวชฟักบวชแฟง บวชกล้วยน้ำว้าเขายังเตรียมกระทะยังเตรียมเตายังเตรียมกะทิเตรียมน้ำตรงน้ำตาลทับพงทับพีกระทะ เขายังเตรียมหลายๆอย่าง พวกเราจะบวชพระทั้งคนจะปุบปับมาจะจับมาบวชเลยมัน บวชเข้ามาแล้วก็อย่างนั้นแหละ ไม่ได้เตรียม ใจไม่ได้เตรียมความพร้อม บวชเข้ามาแล้วก็โคโลโคโสเทนี่ ไม่รู้จักหลักพระธรรมวินัย เพราะนั้น พวกเราก็ไม่ควรจะให้เป็นอย่างนั้น ก่อนที่จะเข้ามาบวชเราก็ต้องทำความเข้าใจซะก่อน แล้วก็พร้อมกันก็ ให้ถูกตามหลักธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ จะต้องดูแลช่วยกัน สำหรับฆราวาสญาติโยมก็เป็นกองหลังสนับสนุน เมื่อพระสงฆ์เข้ามาบวชแล้วปฏิบัติตนยังไงทำตนยังไง ถ้าจะว่าไปได้ดีไหมหลวงพ่อว่าดีมาก เพราะเหตุใดยังว่าดีมากเพราะบวชถ้าตั้งใจบวชจริง บวชทั้งกายบวชทั้งวาจาบวชทั้งใจ การบวชเข้ามาจะได้รู้เรื่องของตัวเอง ว่าเป็นยังไงจะต้องได้ศึกษาจะต้องได้ปฏิบัติ จะต้องได้รับการอบรม ฟังธรรมเทศนาครูบาอาจารย์ได้เห็น ได้ฟัง จากนั้นก็ได้คิด อย่างน้อยก็ได้นำไปประพฤติปฏิบัติธรรมผู้มีอุปนิสัยนะ ถ้าผู้ไม่มีอุปนิสัยก็อย่างว่านั้น ไปที่ไหนก็ซื่อบื้อ เพราะมัน อยู่ที่ไหนมันก็เซ่ออยู่แล้วไปทางหน้าก็เซ่ออยู่ก็เซ่อไปก็เซ่อ เพราะเหตุไรเพราะไม่ได้คิดได้อ่าน อันนั้นมันก็อย่างว่า มันก็ต้องมีอยู่ในโลกนะ แต่ที่ยังไงก็ คิดว่าผู้ที่เข้ามาศึกษาผู้ที่จะเข้ามาบวชอย่างนี้ก็คงจะเป็นผู้ตั้งใจ คงจะได้ รับการศึกษา สรุปแล้วก็คือเป็นทายาทของพวกเราต่อไปภายภาคหน้านั่นนะ การสืบทอดพระพุทธศาสนาไม่ได้อยู่กับผู้หนึ่งผู้ใด เราจะถือว่าเราเป็นผู้เก่งกล้าสามารถคนเดียวไม่ใช่ มันต้องอาศัยสืบทอดกันไปเรื่อยๆ 2,551 ปีมาเนี่ย เรานึกดูสิตายไปกี่คนแล้ว ตายไปกี่ยุคแล้วมาถึงยุคของเรา เราจะตายไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ เราก็ต้องตายเป็นเหมือนกันแต่ที่ยังไงเราก็หน้าที่ของเรามาถึงจุดนี้เราก็พยายามทำดีที่สุด เราได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมีคุณค่ามีประโยชน์มีสาระ ควรจะรักษาเอาไว้ เราคิดว่าเราได้มาพบเราก็นับว่าเป็นผู้โชคดีเป็นผู้มีบุญ ได้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพุทธะ จากนั้นเราก็ปฏิบัติตนให้ดีที่สุดจากนั้นก็สืบทอดออกไป ต่อไปภายภาคหน้าถ้าคนมี คุณธรรมในจิตในใจมีศีลธรรมในจิตใจแล้ว มีศีลธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้ว โลกทั้งโลกก็จะร่มเย็นเป็นสุข ถ้าว่ายึดแต่ทางโลกโลภโกรธหลง ราคะโทสะโมหะมีแต่กิเลสภายในจิตในใจคนนั้นก็ดุนหนึ่งคนนี้ก็หลายดุนสุมเผากัน คนนี้ก็มีกิเลสราคะโทสะโมหะคนนั้นก็มีจากคนก็ต่าง เอากิเลสมาเผากัน เดือดร้อนวุ่นวายอย่างที่พวกเรา รู้เห็นอยู่ทุกวันนี้นะ มันก็คงจะหาที่จบที่สิ้นลงได้ยากเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ เพราะว่า มันยาก ถ้าหากว่าไม่ ค้นเข้ามาหาต้นตอคือจิตใจ ถ้าทุกคนค้นเข้ามาหาต้นตอจิตใจของตัวเองแล้วตัวเองทำผิดทำถูกก็ไม่มีใครรู้ยิ่งกว่าตัวของเรา ถ้าทุกคนค้นเข้ามาหาใจแล้วก็อย่างว่านั่นนะ แก้ไขที่ตัวของเราเองทุกอย่างก็จะ สงบเรียบร้อยแต่นี่มีแต่เพ่งมองไปข้างหน้า มีแต่เขาผิดเขาผิดเขาผิดอยู่งั้น ตัวผิดเนี่ยไม่ดู ถ้าว่ามองอยู่อย่างนั้นแปลว่า เพ่งนอก เพ่งนอก ดูความ ผิดของคนอื่น ไม่ดูความผิดของตนเอง ไม่ดูความชั่วช้าของตัวเองดูแต่ความชั่วช้าของคนอื่น มันมีทุกคนนั่นแหละ กิเลสราคะโทสะโมหะมีกับทุกคน แต่ขอใคร จะกักกัน กิเลสราคะโทสะโมหะของตัวเองไว้ในกรอบ บางคนก็ปล่อยออกทั้งดุน ไปเผาคนอื่นไประรานคนอื่น เดือดร้อน แต่บางคนก็รู้สึกทำคอกเอาไว้ คือมีหิริคือความละอายแก่ใจโอตตัปปะคือความกลัวต่อบาป ทำอย่างนั้นไม่ได้นะไม่ถูกนะถ้าเขามาทำให้แก่เราเราก็เดือดร้อนเราก็ทุกข์ใจ ถ้าเราไปทำให้แก่เขาล่ะ ใช่เราทำให้แก่คนนี้แต่คนอื่นล่ะที่อยู่ใกล้ๆล่ะ เหมือนกับเรามีระเบิด ลูกหนึ่ง เราอยากจะฆ่านายกใช่ไหม แต่นายกมันอยู่ในชุมชนนะ เราไปโยนฆ่านายกแต่นายกตายแต่คนอื่นล่ะเป็นยังไง ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มของเขาล่ะ เราไม่ได้เจตนาอะไรแต่เขามาฆ่าเขาเกลียดให้นายคอเนี่ยตอนเราไปอยู่ใกล้ๆนายคอ เขาระเบิดมาทิ้งใส่นายคอล่ะเรามีความรู้สึกยังไง ถ้าใจเขาใจเรา ถ้าคิดได้อย่างนั้น นั่นแหละ แปลว่าผู้นั้นมีคุณธรรม มีจริยธรรมในจิตใจ ถ้าโลกมีจริยธรรมมีศีลธรรม แล้วโลกทั้งโลกจะ ผาสุก เย็น จะไม่มีใคร เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่จะทำอย่างนั้นได้ไหม อันนี้ มันต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง การได้คิดถ้าไม่มีการได้ยินได้ฟังไม่ได้คิดเลยไม่มีอะไร ใครมาก่อเข้าหูสักคำเลย มีแต่ใครพูดขึ้นมาก็เอามันเอามันฆ่ามันตีมันปล้นมัน เอาชนะมัน มีแต่คำนี้เข้ามากอกหูอยู่เรื่อยๆจิตใจมันก็หึกเหิมไปทางกิเลส ราคะโทสะโมหะ ถ้าว่ามีใครกอกเข้าหูเอ้ยอย่า ถึงเธอจะชนะไปก็ชนะก็เพียงแค่นั้นน่ะ ไม่ถึง100 ปีดอก เดี๋ยวก็เขาก็เอาไฟเผาร่างเองมีแต่กระดูกเท่านั้นแหละ จะเก่งกล้าสามารถขนาดไหนก็เถอะอีกสักวันถึงข้างหน้าเพราะนั้นเราจะไป ละลานเอาแพ้เอาชนะอะไรมากมายนักหนา ต่างคนต่างอยู่จะไม่ดีกว่าเหรอ นี่ถ้ามีคนกอกหูอย่างนี้เข้ามา กิเลสตัวที่ว่าเอามันเอามันมันก็คงจะถอยกูดอีกเหมือนกันใช่วะ ถึงเราเอาชนะเขาก็เพียงแค่นั้นนะ จะเอาชนะใครได้พอชนะคนนี้ก็ยังคนนั้นออกชนะคนนั้นก็ยังคนนั้น มันเยอะเหลือเกิน เราตายไปแล้วก็ยังเกิดขึ้นมาก็ยังเอาชนะมันไม่ได้อีก เพราะนั้นเราจะเอาชนะใครเอาชนะใจตนเองดีที่สุดนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าชนะใคร ชนะใดใครหมื่นแสน ยังสู้ชนะใจตัวเองไม่ได้เพียงครั้งเดียวนะ การชนะใจของตัวเองนั่นนะประเสริฐเลิศกว่าการชนะ สิ่งอื่นร้อยครั้งพันครั้ง แต่ชนะใจตนเองนั่นแหละเลิศประเสริฐ เอาชนะไปเรื่อยๆจนถึงชนะกิเลสราคะโทสะโมหะจิตใจราบคาบ เย็นสนิท ไฟ ราคะโทสะโมหะอยู่ในจิตใจ ดับสนิทนั่นแหละชนะโดยเด็ดขาด เป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกนะ แต่นอกจากนั้นไม่ ชนะใครเท่าไหร่ก็ยิ่งทวีคูณ ชนะคนนี้เขาก็ตั้งป้อมขึ้นมาแล้วจะสู้ละ ชนะคนนั้นเขาก็ตั้งป้อมขึ้นมาจะสู้ผลที่สุดเราเป็นศัตรูเขาทั้งหมด จะย่างก้าวไปที่ไหนก็ไม่ได้ทีนี้ มีแต่ขวากมีแต่หนามเขามีแต่จะสู้กับเราทั้งหมด ถ้าเราชนะใจตัวเองไปที่ไหน ร่มเย็น มีแต่ให้ มีแต่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ ชุมชนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ไปที่ไหนก็ร่มเย็นใจของเราก็สบายผู้ที่เห็นเราก็สบายใจ ไม่คิดว่าเราจะไปฆ่าไปปล้นไปฉกไปขโมยไปเบียดไปบังไปคดไปโกงเขามีแต่ไปให้เขา มีแต่ไปเมตตาเขา มีแต่ไปคิดสงเคราะห์อนุเคราะห์เขา มีแต่ไปแนะนำสั่งสอนเขาให้เป็นคนดี ถ้าคิดอย่างนั้น ในใจของเราไปที่ไหนก็โลกทั้งโลก สงบร่มเย็นเป็นสุขไปหมดแต่วันนี้โลกทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะสิสรุปแล้วก็คือขาดการได้ยินได้ฟังขาดการศึกษาธรรมะ ไม่มีธรรมะในจิตใจ ก็เลยทำให้โลกทั้งโลกเดือดร้อนวุ่นวายอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นนี่นะ เพราะนั้นถึงยังไงก็ตามนะถึงโลกจะเดือดร้อนวุ่นวายขนาดไหนก็เถอะแต่ใจของเราเฉพาะตัวของเรา อย่าให้เดือดร้อนวุ่นวาย พยายามปรับปรุงใจของตนเองนะ ทำใจของตนเองถึงจะทำใจคนอื่นไม่ได้ก็ทำใจของตนเองเอาละหน้า ข้าหน้าข้าพเจ้าหน้า เกิดมาแล้วกี่ปี ข้าจะอยู่ไปนานสักเท่าไหร่ ถึงข้าจะทำยังไง จะร่ำรวยมั่งมีสีสุขขนาดไหนก็เถอะ อีกสักวันหนึ่งข้าก็จะต้องทิ้งทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถึงข้าพเจ้าอยู่ในสถานะนี้ข้าพเจ้าจะทำดีที่สุด จะไม่ให้เดือดร้อนตนและผู้อื่น และก็พร้อมกันก็การสะแสวงหาทรัพย์ของข้าพเจ้ายศถาบรรดาศักดิ์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่ลดละข้าพเจ้าจะทำให้ดีที่สุด ในใจของเราให้คิดไว้อย่างนั้น แต่อีกสักวันหนึ่งดีที่สุดขนาดไหนก็เถอะ ข้าพเจ้าจะต้องวางจะต้องทิ้งทั้งหมด เหมือนกับคนทั้งหลาย ที่ล่วงลับดับขันก่อนหน้าของพวกเราเป็นเจ้าฟ้า มหากษัตริย์มจักรพรรดิไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ในโลกนี้ เขาก็ทิ้งไปทั้งหมด เราจะเป็นผู้วิเศษจากไหนที่จะไม่ทิ้งเหมือนกับท่านเหล่านั้น ถ้าเราคิดได้อย่างนั้นความผลักดันหรือว่าความ ร้อนอุณหภูมิ กิเลสในจิตในใจของเราคงจะลดลงนะหลวงพ่อว่านะ รับพรนะทีนี้นะ วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดสำหรับพวกเรา อีกในแนวหนึ่งเหมือนกัน สัพพะโรคาวินิมุต